สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับหนึ่งคัน คันนี้เป็น Isuzu mu เซเว่น นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลองชมดูได้ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานทรงนี้จัดได้จัดเลยนะครับ สภาพแบบนี้สวยๆครับ ลองชมดูได้ภายในใหม่ๆเลยนะครับ ใช้มือเดียว ราคาเปิดมา สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจพร้อมจบโทรเจรจาสอบถาม ใครอยากผ่อนเอาไว้ใช้งานนะครับ ใช้เครดิตผ่อนก็โทรสอบถามได้เลยครับ ผ่อน หกพัน เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มมากๆนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านเลยครับ เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวให้ท่านได้แน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆครับ เน้นหาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนครับ รถมือเดียวป้ายแดงพาไปศูนย์เช็คได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เป็นสีทูโทนทรงสมบูรณ์งามๆแบบนี้นะครับ ใครชอบสนใจหาอยู่เจรจาสอบถามดูได้เลย ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ก็ขอส่วนลดได้เลยครับ ลุยเลยครับ ทะเบียนเลขนี้ให้ไปเลยนะครับ ทะเบียนสวยๆ ลองชมดูได้สนใจหาเอาไว้ใช้งานพิจารณาได้เลยครับ คันนี้ไปดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Isuzu ที่ยอดขายถล่มทลายมาแล้วนะครับ ก็เน้นเอาไปใช้งานได้เลยครับ ตรงอย่างนี้เย็นทั่วถึงนะครับ มีแอร์ถึงแถวที่สองอยู่แล้วครับ หาไว้ใช้งานคุ้มมากๆครับ ในสไตล์ของรถ SUV ปี สองพันห้า นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา เรียกว่าถ้าใครชอบสนใจเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มครับ ไม่ต้องซื้อคันละหลายแสนก็ได้ครับ ลองมาชมรุ่นนี้ก็เน้นใช้งานก็เดินทางได้เหมือนกันครับ อึดทนทานเหมือนกัน Isuzu ไว้ใจได้ครับ ลองชมลองตัดสินใจดู ไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครจะตัดสดก็แจ้งไปเลยครับ ขอส่วนลดกันได้เลยครับ ลองชมดูได้สนใจหรือเปล่านะครับ เอาไว้ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นี่ครับ แอร์มาถึงแถวที่สามนะครับ เย็นแน่นอนนะครับ เจ็ดที่นั่งครบเครื่องคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้หลายคน สิ่งอำนวยความสะดวกมีครับ ลองชมดูได้ หาเอาไว้ใช้งานก็เน้นว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา แน่นๆ นิ่งๆ ห้องเครื่องสะอาดแบบนี้ครับ ครบสมบูรณ์ทุกจุดครับ เรียกว่าถ้าใครชอบสนใจห้ามพลาดนะครับ สำหรับผมก็ยังคงทำหน้าที่นำเสนอนะครับ หารถสวยๆเอามาฝากนะครับ อย่างไรก็ตามรถผ่อนๆนี่ผมจะเน้นเป็นมือเดียวป้ายแดงซะให้หมดครับ จะได้สบายใจ ซื้อโดยที่ไม่ต้องมาดูก็ได้ครับ รถมันการันตีตัวมันเองครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจเน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้เลยครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอพี่น้องได้